ผมเคยโดนคนหลายๆคนนะครับ เยอะด้วยว่าแก่แล้วไม่เจียมตัว อะไหล่หายาก ผมไม่ค่อยสนหรอกครับ เพราะมันเป็นความสนุกเป็นความสุขของผมในการที่จะเล่นของพวกนี้ครับ จะเล่นจนนู่นแหละตายเป็นคนข้างครับ เล่นให้เด็กมันดู จริงๆแล้วเล่นสเก็ตธรรมดามาก่อน เซิร์ฟสเก็ตนี้เราเล่นมาประมาณสักสามปีแล้วนะฮะ ก่อนที่จะเป็นที่นิยม เราเล่นเล่นเซิร์ฟในทะเลครับ กระดานโต้คลื่น ตอนที่เราขึ้นไปอยู่บนกระดาน เราจะมีความอิสระในการบังคับในการเล่นมีความสุข ตอนที่ไม่มีคลื่น เราก็หาเซิร์ฟสเก็ตมาเล่น เพราะคลื่นที่ที่หาดกะตะเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือน สเก็ตบอร์ดกับสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตก็คือแตกต่างกันอยู่ที่ truck truck นี่มันหมุนได้ skateboard ธรรมดาก็เป็นกระดานตรงๆ ก็เป็นเหล็กธรรมดาแล้วใส่ไม่สามารถเลี้ยวแบบนี้ได้ครับไถไปตรงๆ เท้าจะต้องวางอยู่ที่น็อตด้านหน้า แล้วเท้าหลังก็จะอยู่ที่น็อตด้านหลังให้ขนานกันแบบนี้ การ carving หรือว่าการโยก ก็ใช้ไหล่ ไม่เจียมสังขารโดนบ่อย <laughs> แก่แล้วอยู่ส่วนแก่อะไรพวกนี้ครับ การเล่นกีฬาทุกชนิดมีอันตรายทั้งสิ้น สเก็ตก็ล้ม แต่เราล้มยังไงอะ เราต้องเล่นล้มไม่เป็น พอเราอายุเยอะขึ้น เราก็เล่นที่ไม่เสี่ยงมาก เล่นให้สนุกเล่นออกกำลังกาย ก็เราหลงใหลในการในกีฬาชนิดนี้แล้ว คำพูดของคนอื่นไม่มีผลกับเรา เรารักที่จะทำมันเท่านั้น ผมเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการเซิร์ฟที่ทุกคนค่อนข้างจะนับถือครับ ก็ได้พูดคุยกันว่า เอ้ย ถ้าเรามีแบบมีบอร์ด skateboard เซิร์ฟสเก็ต ทุกคนก็จะได้ซ้อมกันนะ เขาก็เห็นด้วยว่า เออ ลุงลุงสร้างไปเลย ผมจะได้มีที่ซ้อม ส่วนหนึ่งก็ตั้งใจว่าอยากให้กีฬากระดานโต้คลื่นของของบ้านเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยการสร้างบ่อนี้ขึ้นมา โดยที่บ่อบ่อผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้คนมาเล่นก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับ เล่นฟรี งานที่ผ่านมาผมเป็นเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดกับน้องอีกคนหนึ่งรวบรวมนัด meeting กันที่ชายหาดเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเป็นร้อยเกินความคาดหมายมาก บางคนมาพูดว่าเป็นแฟนคลับเนี่ยเห็นลุงเล่นนะ หนูก็เลยอยากเล่นแบบลุงบ้างอะไรแบบนี้ครับ ผมได้สัญญากับตัวเองตั้งแต่ยังไม่แก่ว่าผมจะเป็นคนแก่ที่จะต้องเท่สามารถเป็นผู้นำให้น้องๆเด็กๆหันกลับมาเล่นกีฬารักษาสุขภาพเช่นเดียวกับผมเหมือนกับที่ทุกคนยกให้ผมเป็นหัวหน้าเผ่าในการเล่นสเก็ตในการเล่นเซิร์ฟดูแลรักษาธรรมชาติของ หาดกะตะหาดของเราด้วยครับ